ยไทม์ไลน์เปิดตัวสินค้าใหม่ HUAWEI ถึง หก ตัว เผยไทม์ไลน์เปิดตัวสินค้าใหม่ HUAWEI ถึง หก ตัว เมื่อเดือนที่แล้วทาง HUAWEI ได้เปิดตัวสินค้าสำหรับขายที่ประเทศจีน สอง ตัวด้วยกันครับคือ จอ HUAWEI Smart Screen V Series สองพันยี่สิบเอ็ด และ HUAWEI Band หก ครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลไทม์ไลน์ของสินค้าใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวเผยออกมาแล้วครับ โดยรายงานของชางแกนดิจิตอลคิงบนไวโบโชว์ให้เห็นตารางวันเปิดตัวสินค้าใหม่ของ HUAWEI หก รายการครับ โดยเริ่มจากเดือนพฤษภาคมมีตามนี้ครับ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมจะมีการเปิดตัว HUAWEI Children Watch โฟร์ เอ็กซ์ New Bright Model HUAWEI Body Flash Scroll สาม Pro วันที่ สอง มิถุนายนจะมีการเปิดตัว HUAWEI MatePad Pro ทู HUAWEI Watch ทรี HUAWEI Watch ทรี Pro ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนจะมีการเปิดตัว New HUAWEI MateBook ครับ จากตัวสินค้าทั้งหมดนี้ ณ ตอนนี้มีข้อมูลแค่ HUAWEI Watch สาม Series และ HUAWEI MatePad Pro ทู ครับ ที่มีลือกันว่าจะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Harmony โอ เอส และคาดว่าจะเป็นสินค้ากลุ่มแรกที่มีระบบปฏิบัติการของ HUAWEI ตั้งแต่แกะกล่องเลยครับ นอกจากนี้ยังลือกันอีกว่าแท็บเล็ตจะมีให้เลือก สอง ขนาดคือ ขนาดหน้าจอ สิบสองจุดสอง นิ้ว กับขนาดหน้าจอ สิบสองจุดหก นิ้วครับ ใช้ชิปประมวลผล Kirin เก้าพัน ส่วนตัวสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่ น่าจะรองรับการทำงานร่วมกับแอปที่เป็น Third Party และมีรุ่น eSIM ออกมาให้เลือกอีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ